ก็มาดูข้อนี้กันนะ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกให้หาความเร่งของกล่องเนาะ ความเร่งของกล่อง A ว่ามันคือเท่าไหร่ อันดับแรกเลยเราก็จะวาด free body ก่อนเนาะ เราวาดกล่องมาก่อน เป็นกล่องนะ กล่องหนึ่งกล่อง กล่องนี้มีแรงอะไรบ้าง กล่องนี้เนี่ยมีแรง T ตรงนี้เนาะ เห็นปะมีสองเส้น แสดงว่ามันคือ สอง T เราก็จะเขียนไป สอง T แล้วกล่องนี้มันทำมุม สามสิบ องศาเนาะ นี่เป็น สอง T ตรงนี้เป็น สามสิบ องศา มีแรงกดลงมาของกล่องเนาะ เป็นเพราะกล่องมีมวล สี่สิบ กิโลกรัม เป็น เอ็ม จี ตรงนี้ เป็น เอ็ม จี มี มีแรง แล้วก็ต้องมีแรงที่กล่องมันกระทำกับพื้นขึ้นไปนะก็เป็นแรง N เนาะ เป็นแรงปฏิกิริยา นี่ก็เป็น N แล้วกล่องมันขยับไปเนาะ กล่องเนี่ย กล่องมันเราดึงไปทางนี้ กล่องก็จะขยับมาด้านนี้ แต่ว่ามันมีแรงเสียดทานด้วย แสดงว่าต้องมี friction ที่ไปด้านนี้เนาะ ตรงนี้เป็น friction เราก็จะเขียนเป็น friction ตรงนี้เป็น friction ทีนี้เราจะใช้ friction ที่เป็นแรงเสียดทานสถิตหรือแรงเสียดทานจลน์ล่ะ แรงเสียดทานจลน์เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อกล่องมันไม่ขยับเนาะ แต่ในที่นี้กล่องเราขยับไปแล้ว เราเราเลยใช้แรงเสียดทานจลน์เนาะ ก็เป็น เอฟ เค เป็นแรงเสียดทานจลน์ เราจะได้ free body ของกล่องมาแล้ว ต่อไปเราจะหาแรงปฏิกิริยาก่อนเนาะ เพื่อไปหา เพื่อไปหาความเร่งของกล่องเนาะ ก็จะให้ sigma เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ เราจะให้ขึ้นเป็นบวก แรงขึ้นมีอะไรบ้าง แรงขึ้นมีแรง N ลบด้วย เอ็ม จี เนาะ เพราะว่า เอ็ม จี ลง แล้วก็บวกด้วย สอง ที แตกออกจากมุมเป็น T sin สามสิบ องศา เท่ากับ ศูนย์ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็น sigma เอฟ วาย เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ เอ็ม เอ เอ็ม เอ วาย แต่ว่าในที่นี้เนี่ยกล่องมันอยู่กับที่มันไม่มีการเคลื่อนที่ในแกน y เนาะ แสดงว่าความเร่งของแกน y ก็เป็นศูนย์ พอเราแทนค่านะ เราจะได้ n ลบ มวลคือ สี่สิบ g คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง บวก สอง t คือ หนึ่งร้อย ไซน์ สามสิบ คือเศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ ศูนย์ พอเราแก้ออกมาปุ๊บ เราจะได้แรง N เนี่ย เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ นิวตัน พอได้พอเราได้แรง N แล้ว ต่อไปเราจะไปหาแรงในแนวแกน x ต่อเนาะ ก็คือใช้ซิกมา fx เท่ากับ max เราจะให้ไปด้านขวาเป็นบวก แรงในแนวแกน x มีอะไรบ้างล่ะ มี t เนาะ ตัวนี้เป็น สอง t ที่แตกเข้ามาก็เป็น สอง t cos เซตา แล้วก็มีแรงนี่ fk เนาะ จะได้เป็น สอง t cos สามสิบ องศา ลบด้วย มิว kn มิว kn นี่คือแรงเสียดทานสถิต เอ้ย แรงเสียดทานจลน์เนาะ เท่ากับ m ก็คือ ax อืม พอเราแทนค่าจะเป็น สอง t คูณด้วย square root สามส่วนสอง ลบด้วย มิวนี่ก็คือเขากำหนดมาให้แล้วก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ n เราหามาแล้วคือ สองเจ็ดสองจุดสี่ เท่ากับ m คือ สี่สิบ กิโลนิวตัน และคูณด้วย ax พอเราแก้สมการออกมานะ เราจะได้ ax เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์หก เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะ เป็นคำตอบ ของข้อนี้นะ